ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ນະ ເຮົາຊິອອກໄປໄຮ່. ເຮົາຍ່າງມາເບິ່ງທາງກ່ອນວ່າລົດຈັກເຮົາລະໄປໄດ້ບໍ່. ເຂົາແມ່ຂ້ອຍນະໄປກ່ອນລະ. ບໍ່ໄດ້ທາງລະ ໂພດ. ບາງທີກໍລົດຈັກເຂົານະອອກບໍ່ໄດ້ ເຂົາກໍຈອດໄວ້ໜ້າເຮືອນຂ້ອຍນີ້ ເຂົາໄປບໍ່ໄດ້ ເຂົາຍ່າງໄປ. ເຮົາຊິຂີ່ໄປ ໄຮ່ເຮົາມັນໄກໂພດ.
เฮามาฮอดไฮ่แล้วทุกคน ถึงแม่ข้อยเฮ็ดกินพุ้นเนาะ แม่ข้อยอาจจะไปสิเลย เฮาก็ไปหาหน่อไม้กับหน่อเหล้านะทุกคน บัดนี้แม่ข้อยนะย่านไปอันนั้นหญ้าอยู่ ไปเสียหญ้าอยู่ ข้อยน่ะไปหาหน่อไม้ก่อน ข้อยว่าจะมาหาหน่อไม้กับหน่อเหล้า หน่อไม้อะ หาเมือต้ม จ้ำแจ่ว นี่กอหน่อเหล้า เอาหน่อเหล้าอยู่นี่ คนตัดหญ้าอยู่อันนั้นนะคะ ลงหาหน่อไม้บงอยู่นี่ มีคนหาแล้วบัดนี้ หกอะไร โอ้ นี่ หน่อไม้บง มีเอาเสียมมาซ้ำ อันนี้กันนั่นทุกคน หักเอาได้แต่ยอดกัน ได้แต่ยอดมันทุกคน นี่มันนะ ขึ้นสูงละ หักเอาหน่อไม้ อยู่นี่เด้ มีบ่เนาะ โอ้ นี่ นี่ หน่อเหล่าวิหาดอกก่อนนี่ เอาไปหาก่อนนะ หน่อไม้ไหลออกแล้วทุกคน เนาะ เถิงนั้นมันออกไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งดิ นี่ หน่อไม้ไหล เบิ่งเฮาไปหาหน่อนี้เบิ่ง ปลาจะหกขนาดเลย หาจนไม่เห็น เห็นหน่อไม้ละ หน่อไม้ หน่อไม้ไหลตัวนี้ เฮาก็ออกไปหาเฮ็ดกินก่อนทุกคนเลย แม่ข้อยเอาเฮอนะ แกงไก่ใส่เยอะโกยคือเก่า เฮ็ดกินสู่คนงานได้ แม่ข้อยจ้างคน เอานะ จ้างคนมาเสียหญ้า เฮาก็ออกไปหาเฮ็ดกินก่อน หน่อไม้เฮากะ แล้วยังเฮามาหาอีก บ่าวยืนก็ออกมาลิ้นน้ำละ มาฮอดละ จุไฟก่อนทุกคนเลย เฮาค้างหม้อแล้ว แล้วเฮาสิไปอันตัดกกกล้วยก่อนทุกคนเลย แกงไก่ใส่เยอะกล้วยคือเก่า มันไม่มีแนวนั้นละ ไม่มีแนวกินละ เฮาก็ไปเอาหยวกกล้วยก่อนนะทุกคน วันนี้ เอาอยู่ไฮ่เฮาพุ้นละ ไฮ่บ่อนฮกๆ ละ บัดตัดออก ตัดหญ้าออกแล้วกะ อันนั้นตาขนาดโลด สว่างหูสว่างตาขนาดโลด เหม็นข้อยนะ ปลูกก็บ่ได้เลยทุกคนเลย มันอันนั้น ปลูกก็บ่ออก ออกก็ออกน้อยเดียวแล้วกันนะ ปลูกแล้วก็ตัด แล้วนี่ตัดมาทีนี้ เราก็ไปเอาโกโก้นะ เอากกเลยเด้อ เอากกนี่บ่ มันยังอันนั้นนะ กกนี่ละทุกคน นั่นละ โกโก้นี่ก็แดง โกโก้ขมกับพี่จ๊ะ เฮาอันนั้นโกโก้ก่อนทุกคนไป ว่าเฮาไปถ่ายให้เบิ่งได้ <laughs> มันนะ เฮาซ้อมเอาโกโก้ก่อน เฮาอันเอาโยโก้แล้วทุกคน เฮาเมือเฮ็ดกินก่อน ฮ้อนอะไรมื้อนี้นะ แดดอะไร มาฮอดเถียงแล้วบัดนี้ ยังบ่ได้พดอยู่ โกย ทุกคน บัดนี้เฮาก็สิมาจักโยโกยก่อน มันนั้นพันโยโกยมันนะ หม้ออันต้มน้ำมันโละไก่เฮาก็ทันได้พดจุนี่ นั่นพออันโละแล้วบ่นี่ เบิ่งเฮาสิโละไก่ โละคนก่อนบัดนี้ เฮ็ดบ่ทัน 11 โมงแล้ว เขาขึ้นแล้ว จี่แล้วทุกคน เฮาก็สิมาโค่ไก่ก่อน เป็นแนวเลย ยืนหายใจดังก็ดอก
อ้าว ถามเรื่องแล้วนะ <laughs> มึงเลิกมาแล้วนี่
หกขนาดโลดบ่
อ้าว โอ้ ที่มันมีก็หาพี่เห็น เรามีงูอยู่ห้าจะตอดตายแล้วสิ
อะไรได้
ว้า มื้ออื่นไปตัดผมก่อน มื้ออื่นบ่ได้นะ ผมยาว
แล้วแล้วทุกคน แล้วเฮาสิเอาไปโค่ก่อนมัน โค่มันสุกแล้ว สิเอาอยู่โกยลง ค้างหม้อ แล้วเฮายังตำบักพริกเสิร์ฟ โอ้ย แต่ว่ามันดีหม้อกะ ก็นั่นมัน
เขากำลังมา
พอดีแล้ว ในตอนมันจมบ่ค่อยแล้วมันนี่เสือ เฮ็ดกินไม่ทันนะ โย ตอนหมู่มาตั้งบิดนะ หมู่โทรถามพันพี่ฮับ ข้อยก็ไปหาหน่อไม้เลย เอามา แม่ค่อยได้เห็ดตาบแกงเชอพอดีได้แกงเชอนะ เชอไก่เลย
ย่านหมาป้าโมและอันนี้หักมานะบ่อยู่เถียงนะ
เชื่อเขาอีแม่ซะ
แม่งไปเบิ่งเฮ็ด ก้นผายจากกระต่ายนี่เด้ไป
เออ ดอกใหญ่เนาะตัวนี้นะ
รุ่นดอกใหญ่รุ่นดอกน้อย ไปนี่ได้กินข้าวใครนี่แต่ว่าอยากไปนี่
ทุกคน ตาบหันได้เต็มคู่แม่ค่อยหามานะป้าเด้อ เฮาก็สิมาล้างเห็ด
แกงจะเดียวฮะคอยเว้าฮะ
แกง
ไก่ ใช่เลยเด้อ
เอ็นเฮ็ดแนวกินแล้วทุกคนบัดนี้ต้องบิดนะว่าเยอะแกงไก่เชยโยโกยพอดีแล้วแกงเชยเห็ดตาบโยโกยไม่ได้เชยจ้ะ
นอนทั้งหมดเอา
โมได้ปล่อยลงกระชามแล้วเอาเกลือนี่ไปใส่ เอาเกลือไปฝึกใจ
ไอ้แรงวะนะ
จักมาสิ
เกลือยังล้างเองมัน
เออฝึกเกลือยังไงล่ะกะ แล้วคอยไปล้างไปหยอกแล้วคอยย้ำได้กิน
นั่นอีกขั้นเอามา นี่แหละพวกเขาไปเบิ่งบนนั่นนี่
แม่เอาเสื้อนี่นะ ก็ไม่ไปหาให้แม่ไม่ไปหา
โอ้ยถูกไปก่อนถูกไปให้ผู้ก่อนแล้วมามีมาได้ให้ตาไปโจกคงต่ำที่ทางเรา จะไม่ปึ๊ดนั่นแหละ
บ้านถึงน้ำไปหาชะเราให้งูฮะ
เอาเสื้อให้ตาบเลย ว่าจะเอาเสื้อโกโก้ให้เพิ่นเปลี่ยนละ
ได้เห็ดตาบแล้วเนาะ
พอดีได้กินแกงเห็ดตาบ
โอ้ยตัวไปหาตาบเพิ่ม บอกลังเรื่องฮะเอาไก่ ไก่ไม่ใหญ่นะไก่ตีไก่ซื้อพวกนะ เมื่อวาน ก็ให้กิน
หลายขนาดเนาะ
ได้อยู่นี่นะ อยู่ฟาดบ่
เห็ดตาบใส่ไก่แล้ว
นี่
เอายาอะไรได้ใส่
แกงเห็ดตาบเสื้อไก่ มันเป็นจะแซ่บแบบน่ะ
ชิมดูเจ้
มันสุกแล้วบ่แม่ไทย
น้ำปืน
เป็นไปช่วยหน้าล้างตา
นี่คือในล่าตายเพื่อกินใช้คนนี้
แกงสุกแล้วทุกคน มันนี่ตัก
มา
น้ำก็ช่วยโลด
นี่ถ้าเป็นยากวะ
อย่าว่าได้ชวนชุกบ่แห้งมันเป็นเลย
ร่นดูอะไรมันก็เป็นนั้นล่ะ
ยังกูดังดีไหมแม่ปืด
ร่นไม่อยากไปเช่าจังเถอะไม่ได้มือชู
หลายคนนั่นน่ะ
ไอ้โม่เฮ้ยไอ้กินตะเฮิง
หมูมาตั้งแต่หึงมันโทรหาแม่ไปบีห้า
ว่าถั่วมึงได้อันมึงนั่นเจ๋ง
ซอรี่มันว่านะโทรไปเลยซอรี่
กินเจ้า
เฮ้ยมานี่กะ
กินข้าวนำ
มันอยากกินเลยนี่โอ้ยยับเลยได้
ได้แล้วบ่หำข้าวเฮานะลูก
กูเลวนี่กูยาดอกนี่อ้าวยาดิ
ซิมเฮ็ดภาพ
บินแล้วนะ
นี่เด้อันกินกับก็ได้เท่านี้แล้ว
ยังมาปืด
ได้เพื่อสุ
คือสามหน่วย
จำเจียวนั่นเนาะแป๊กแป๊กแป๊ก
อยู่ช่วงร้อนมันเย็นจัง
อลีบ่
ไฟ
โซ่เนี่ยจุจ้งลายก็ยอกไปเลยมันนั่น
อ้าวยื้อเอา
น้ำพม่าเหรอ
นี่เรียกบ่วงหาปันได้เด้ออยู่
หมดนั่นเลย
ตักจะถ้วยนี่ไว้น้ำมัน
เออตักแล้ว
กินมาเห็นไหมเนาะว่ายำกบกลืนกึก
ได้บะหมี่ที่หางนั่น
ไม่เว้าชื่อ
ไอ้นี่ก็เว้ากูมันเยอะอีกแล้ว
เยอะ
เหลือเห็นมันเชื่อ
โพยที่มันมีกินนะโพเห็นมันยันเบอร์ครับไอ้หมูเอ็ดเบอร์นี่
อันนี้กินนี่มันไหนไปตัดเด้อว่าไอ้ดำก็พอมันกิน
มันเบื่อจะกินข้าว
เดี๋ยวโลดเอาของเอาพระนั่นเจ๊แล้วมีกินได้คือโยมมันมี
อันตามเอาแลนมัน
ข้าวกับซิดมือคือมันไม่บายที่
เบิ้ง
ไม่ใช่เออรู้ไหม
เบิ่ง
รู้ไหมไรนะมอ
แกงน้อยพวกก็ได้เห็นจะได้โซ่ย
โดยเลย
ปาน่ะ
โซ่ยเลย
ในน้ำหลายเจ้า
คือน้ำลายเลยเสียโทมไม่แล้วอ่ะมาเบิ้งชมิดล่ะ
มาเบิ่งบัด
เพราะอย่าเกรงใจแล้วโมเอ้ย
น่ะโกโก้ยังอยู่
เย็นแค่ละเบิ่ง
เพราะเลยเฮนนำนอ
แกงเท่าโกโก้แกงเท่าโยโก้แล้วแบบนี้
แกงโกโก้แกงโมว่าน่ะโกโก้ยังอยู่แกงเม็ด
มีแซ่บนั่นเลยอันนะ
กใกล้ว่านี่ฉุกแก่นี่
มีแซ่บนั่นเลยบ่ายโมงละ
โกยนะ
โอ้มันนั่นละยังไงก็บ่ยังละ
บ่ายโมงพอดีติเสียงเจ้า